สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี พี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาชมรถหนึ่งคันนะครับ เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก อี Auto Duo ปี สองพันสิบสอง นะครับ นี่นะครับ เล่มเอกสารพร้อม ปีสอง ลุย นี่นะครับ คันนี้เพิ่งออกจากอู่สีหมาดๆเลยนะครับ ช่ำๆวาวๆครับ ไฟหน้าใหม่นะครับ สภาพ สีสวยนะครับ นี่สะท้อนบ้านสะท้อนเมืองครับ ดูดิ ยังไง สวยไหม นี่ รถไฟหน้าใหม่เลยครับ คันนี้ได้ตัว E นะครับ ปี สองพันสิบสอง ครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่รอรถอยู่นะ ทักหาผมหลายคันเลย บางคนบอกว่าไม่ทันลงแป๊บเดียวขายอีกแล้ว ขายอีกแล้ว ขายจริงๆนะครับ เราไม่ได้โกหกนะ ขายบอกขายนะครับ ไม่มีการหลอกกินมัดจำลูกค้านะฮะ นี่ครับ อันนี้เพิ่งเสร็จจากอู่สีมาใหม่ๆเลยนะครับ นี่เอามาเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยเลย พร้อมใช้งานนะครับ เครื่องเกียร์เยี่ยมนะครับ ขับสนุกนะ บอดี้โอเคครับ สวยนะครับ คันนี้เป็นอดีตเขียวเหลืองนะครับ สภาพดีนะครับ ปี สองพันสิบสอง ด้วยฮะ เป็น หนึ่งจุดหก อี Auto Duo นะครับ ปี สองพันสิบสอง อดีตเขียวเหลืองนะครับ เป็นแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ กลับใจเป็นรถบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เคยติดแก๊สนะ ยกเลิกแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ใช้งานระบบน้ำมันล้วน ภาษีพรบปี หกเก้า นะครับ นี่ติดฟิล์มเรียบร้อย แอร์เย็นเจี๊ยบ เดี๋ยวผมเปิดเพจด้านข้างให้ดู นี่นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะ ชัดเจนนะครับ ภาษีพรบครบนะ ซื้อรถทางเรา ซื้อรถกับทางเรานะครับ มั่นใจหายห่วงเลย เรามีเอกสารพร้อมโอนชัดเจนนะครับ โอนไม่ได้ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ เนี่ยสวยๆเห็นไหม มาชมภายในกัน เปิดภายในมาแล้วครับ นี่ครับ ตรงนี้เราเก็บรายละเอียดสีเรียบร้อยนะครับ ภายในสวยนะ นี่เป็นเบาะหนัง ตั้งหน้าและหลังนะครับ เบาะสวยไม่ขาดนะครับ <coughs> คันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะ ก็สามารถกดปลดล็อกได้นะครับ ปึ๊บ คอนโซลหน้าโอเคนะครับ โอเคนะ ก็จะมีตรงนี้นิดๆหน่อยๆ อ่า ที่ไม่มีรูรอย ไฟหลังคานะครับ หลังคาสวยเลย หลังคาไม่เลอะเลยคันนี้ ไฟเก๋ง ใช้ได้ครบปกตินะครับ ม่านบังแดด ปกติครบทุกอย่างเนาะ มีกุญแจครั้งแรก โอเค ไฟเครื่อง Engine Eco ขึ้นโชว์ครบหมดทุกอย่างนะครับ สตาร์ท อ่า นี่นะครับ บิดสตาร์ททีเดียวติดเลยนะ ชึ่งเดียวติดเลย อันนี้มีจอ Android ด้วยนะครับ สามารถ ฟังเพลงบลูทูธหรือว่าจะปล่อยอินเทอร์เน็ต ฟังน่าจะเป็น YouTube เล่นงานใช้ได้ปกตินะ test เปิดแอร์นะครับ อ่า อันนี้เปิดแอร์นะครับ นี่รอบเครื่องนิ่งนะ ไม่มีกระพือนะครับ ไม่มีสั่น ไม่มีตกรอบเบานะ แอร์เย็นเลยเปิดทีเดียวเลย กระจก ขวาได้ ซ้ายได้นะครับ ซ้ายหลัง ขวาหลัง อ่า ระบบไฟฟ้าใช้งานครบสี่บานนะครับ test พับกระจกมองข้างนะครับ อ่า ฝั่งขวาใช้ได้นะครับ ฝั่งซ้ายใช้ได้ พับออก อ่า นี่นะครับ เป็นระบบไฟฟ้าหูช้างพับได้ปกตินะครับ นี่ ลอง test เข้าเกียร์ดูกัน นี่ฮะ เข้าเกียร์เดินหน้าครับ เกียร์ดีขึ้นมานะครับ รอบไม่ตกนะ เดี๋ยวผมลองขับ test ดูนะครับ รุ่นนี้ข้อดีของมันเห็นไหม ถ้าเกิดเราออกตัวเบาๆ เราวิ่งในรอบที่ไม่สูงครับ มันจะเป็นไฟ eco ขึ้นมาครับ ลูกค้าบางท่านตกใจนะซื้อรถเราไป มันคือไฟอะไรทำไมขึ้นโชว์ตรงหน้าปัด ความจริงมันคือไฟ ระบบ eco นะครับ มันจะเป็นระบบประหยัดน้ำมันของเครื่อง Duo นะครับ เครื่อง Duo เนี่ยจะเป็นซีรีส์ตั้งแต่ปี สองพันสิบ ยันรถปัจจุบันปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับ ของจะมาในรถของ Toyota Altis นะครับ จะมีเฉพาะรถ <coughs> Toyota Altis ตั้งแต่ปี สองพันสิบ ถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะ ตอนนี้นะฮะ ก็ยังเป็นเครื่อง Duo เจ็ด speed อยู่ของ Toyota จะเป็นซีรีส์นี้อยู่นะครับ <coughs> จะขึ้นต้นด้วย หนึ่ง แซด อาร์ นะครับ ก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่ง แซด อาร์ นะ ถ้าเป็น สอง แซด อาร์ เนี่ยจะเป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย แต่ถ้าปกติทั่วไปแล้วจะมาในรูปแบบ หนึ่งจุดหก นะครับถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ คันนี้ก็จะเป็นตัว E ระบบ เอ บี เอส แล้วก็ไฟเก่งนะครับ ที่สามารถเปิดใช้งานได้เนาะ <coughs> โอเคไปเดี๋ยวผมพาไปชมหน้าห้องเครื่องกัน อันนี้ไม่มาอยู่ที่ สองแสนสาม นะครับ คันนี้นะครับ อันนี้ผมได้มาแบบนี้นะ บอกลูกค้าชัดเจนครับ เนี่ยจอเครื่องเล่นก็สามารถกดใช้งานได้นะครับ อันนี้ลูกค้าสะดวกลองไปกดใช้งานเองได้เลยนะครับ เนี่ยผมก็สามารถจิ้มใช้งานได้ปกตินะ โอเค ไปครับฟังเสียงเครื่องยนต์กัน สวยนะ ได้ไฟหน้าคู่ใหม่ด้วยเห็นไหม จริงๆเลย ตอนนี้เราก็อยู่หน้าห้องเครื่องยนต์เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ นี่บกโลโก้โตโยต้านะนี่รายละเอียดโอเคนะครับเก็บสีไว้เรียบร้อยนะ ด้านข้าง ไม้ยังเดิมยังสวยอยู่นะครับ body โอเคนะด้านหน้า ภายด้านหน้าสวยนะครับ โอเคเนี่ย เครื่องยนต์เดินเรียบนะครับ จากไม้วัดมาไม่มีไอไม่มีควันนะ ดูดิดูความเย็นของแอร์นะฮะ น้ำหยดเลย สตาร์ทเมื่อกี้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยคันนี้ เครื่องยนต์เดินเรียบเลยพร้อมใช้งานเลย เป็นน้ำมันล้วนนะครับคันนี้ย้ำอีกทีว่าเป็นน้ำมันล้วน ไปครับเดี๋ยวโซนด้านหลังกัน ด้านหลังเปิดท้ายมานะครับ ก็อันนี้เป็นฝากระโปรงโลโก้โตโยต้าครับ อันนี้ก็เก็บ สีมาพ่นมา ประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ด้านข้างนะครับมาร์คสวยลูกยางชิคนะครับ ขอบข้างเดิม ด้านหลังก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้นะครับ เปิดท้ายมา ยางอะไหล่ไม่แรงอยู่ครบ ชุดไขบล็อกล้ออยู่ครบนะครับ เห็นไหมด้านหลัง ก็สวยนะไม่มีรอยชนหนักเลยเห็นไหมโอเค ด้านหลังเนี่ยท้ายเนี่ยผมจะบอกให้ลูกค้าท่านไหนซื้อไปนะมันจะมีถาดใน Lazada หรือ Shopee ขายนะครับอันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะแต่ก็จะบอกว่าหาซื้อได้ในที่ไหนนะฮะเข้าไปที่แอป ได้เลยนะครับก็จะเป็นถาดหลังอาทิตย์นะมันก็จะก็จะสวยๆนะครับลูกค้ามาซื้อปูได้เลยนะ สนใจดูรถได้ที่ไซน้อยนนทบุรีนะครับถ้ามาไม่ถูกโทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม สอง สองคิมนะครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่า add ไลน์มาคุยกันได้นะครับ ก็เข้าไปที่ค้นหาไลน์นะครับแล้วก็ใส่เบอร์โทรผมได้เลยครับศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม สอง สองครับก็จะขึ้นชื่อว่าวากิมนะครับ ขอรายละเอียดเรื่องเอกสารขอดู รถวิดีโอคอลดูนะฮะหรือว่าลูกค้าไม่มั่นใจก็มาดูรถได้ที่บ้านผมนะครับบ้านผมเป็น อยู่ที่หมู่บ้านลุงการห้านะครับอยู่ที่ไซน้อยนนทบุรีครับถนนบ้านกล้วยไซน้อยนะจังหวัดนนทบุรีนะครับ ทางเรามีบริการจัดส่งนะครับทุกจังหวัดนะครับ ก็คิดระยะตามระยะทางนะครับกิโลละสิบบาทลูกค้าอยู่ที่ไหนก็ search Google แล้วก็บวกไปได้เลยนะครับกิโลละสิบบาทเนาะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ